สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันพุธที่ 7 สิงหาคม 2567 เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะลิ่มความกดอากาศสูงจากซีกโลกใต้นะคะปกคลุมทะเลอันดามันและด้านตะวันตกของประเทศไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตกพบนะคะกลุ่มเมฆนะคะปานกลางค่ะอยู่บริเวณนะคะในฝั่งของทะเลอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรตกพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอยู่บริเวณจังหวัดระนองค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพานะคะตรวจพบว่ากลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นกันค่ะ อยู่บริเวณจังหวัดระนองแล้วก็ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 35.8 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ 23.0 องศาเซลเซียส ที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ ปริมาณน้ำฝน 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ 7 โมงเช้าของเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะคะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ วัดฝนสูงสุดได้ 36.9 มิลลิเมตร ที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่เลยค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30%ของพื้นที่ ส่วนจังหวัดชุมพร พัทลุง สงขลา ปัตตานี อยู่ที่40%ของพื้นที่ค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงกันด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันด้วยนะคะ คาดหมายสภาวะอากาศช่วง 7 วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2567 ภาคใต้ฝั่งตอนบน ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาไปจนถึง 13 สิงหานะคะ ก็จะมีฝนและก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่40%ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาไปจนถึงวันที่ 13 สิงหานะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ที่40%ของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันประจำวันนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน